นี่อยากกินน้ำเป๊ปซี่ไหม ได้ มีทั้งเป๊ปซี่และโค้กและโค้กจะเอาอันไหน เอาโค้กก็ได้ โอเคจ้า พ่อขอกินด้วย อ่ะ เอาไป ขอบใจจ้า ลินให้ฉันด้วยนะ ได้ นี่ ซาซาเลยแหละ ใช่ ว้าว ไอศครีม พี่ดูวิวนั่นสิ ว้าว สวย สลับแว่นกันอีกแล้ว เฮ้เฮ้ปลาชาโบจามาดู ไหนไปดูห้องนี้หน่อยสิ เบื่อชุดลูกมาก ไปดูชุดหน่อย ฮะ ฮะ ไหนชุดลูกๆเราล่ะ ชุดเราอยู่ในเก็บไว้ที่อื่นกับพ่อ แล้วทำไมชุดนี้ไม่มีเลยชุดเลยล่ะ ไม่มีชุดชุดหนึ่งเลย สงสัยต้องไปบอกพ่อแม่ลูกก็นี่ไงแม่ ไปบอกลูกๆไปซื้อดีกว่า นี่ ฉันดื่มหมดแล้วนะ เอาไปล้างในซิงค์นะ ได้ เดี๋ยวฉันค่อยเก็บไว้วาง พอดีลูกชุดลูกๆไม่มีชุดไหนแล้วอ่ะ ฉันต้องไปซื้อให้ ซื้อชุดให้ลูกๆก่อนนะ ได้สิแต่ฉันไม่ไปหรอก ฉันขอนั่งดูวิวแทนก็แล้วกัน ได้ นี่ลูกๆกินไอติมให้หมดแท่งกันนะ เดี๋ยวแม่จะพาหนูสองคนไปซื้อชุดกัน เพราะว่าหนูไม่มีชุดไหนใส่เลย ใช่เหรอ มันรีบเลยรีบเลย โอเคค่ะ พ่อไปสิคะ พ่อไม่ไปหรอกลูก เพราะว่าพ่ออยากจะมาชมวิว โอเค ไปกันเลย โอเค โอเค สาม สอง อ่า อืม แม่คะ จะลูกหนึ่ง อืม นี่ที่ไหนเหรอคะ ซาร่าหรือว่ายูนิโค ใช่ค่ะแม่ อ๋อ เอช แอนด์ เอ็ม จ้า ไม่เห็นเหรอ มีแต่ป้ายป้าย อ๋อ ค่ะ เห็นค่ะ อ่ะ ไป ไปหยิบตะกร้า หรือว่ารถเข็นจ๊ะ รถเข็นก็ได้ค่ะ โอเคจ้ะไป โอเคค่ะ ซื้อชุดสักสองสามตัวพอนะลูก ก็ได้ค่ะ ทีก้าด้วยนะ โอเคค่ะ ว้าว นี่นิชาจ้ะลูกคะ หยุดอุ้มน้อง แล้วก็มาถือรถเข็นซะ อ๋อแล้วก็จูงมือน้องด้วยข้างหนึ่งหรือน้องเดินมาหนูแม่จะเลือกชุดให้เหมาะสำหรับหนู ก็ได้ค่ะ นี่ไหมลูก มันไม่เอาอะค่ะ เดือนนี้ไม่ใช่เดือนหน้าหนาวซะหน่อยค่ะแม่ จะมีชุดกันหนาวไว้เพื่อ ก็นี่คือช่วงหน้าฝนนะลูก จะได้กันฝนไง ไม่ใช่ชุดกันฝนนะคะแม่ อันนี้จะลูกถ้าเป็น นี่ นี่ไม่เอาหรอกค่ะแม่ มันเอาไว้สำหรับ แบบตอนหน้าหนาวหรือเราไปหิมะตก อ่ะงั้นแม่ดูของน้องก่อนนะ เย้ของหนู โอ้ยแม่เป็นของพี่นะ ทีก้าชอบชุดไหน อ่ะเดี๋ยวแม่เลือก ตัวนี้ดีไหมเออแอะแอะมันสีเหลืองเกินไป แล้วตัวนี้ดีไหม ว้าวชอบค่ะเอาไปเลย ตัวนี้เอาใหม่ สองตัวนี้ลดราคานะลูก สองแถมหนึ่ง นั่นก็ได้ค่ะ buy one get one คุ้มดี อาจจะลูกอานิชามันนี้ชุดตัวนี้เหมาะกับหนูไหมเอ่ย หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะ ลองทาบกับชุดตัวหนูดูนะลูก ค่ะ ไม่ไม่เหมาะอะค่ะ เหมาะนะแต่หนูไม่อยากได้ ถ้าตัวนี้ล่ะ เหมาะเหมือนกันลองเอาไปก่อนนะเนาะนะลูกไป แถวนี้มีชุดเหมาะกับหนูเพียบเลยนี่เหมือนชุดนอนเอาชุดนี้ดีกว่าให้ลูกใช้ อุ้ยแม่ไม่อยากจะใส่เอง ทำไมมือมันต้องไปโดนเนาะคะ อ่านี่ลูกเอาไป นี่คือไว้สำหรับลองนะลูก ค่ะ ด้านนี้บ้าง มีชุดไหนเหมาะสำหรับนิชาอีก หนูล่ะ อ๋อ นี่มีชุดหนึ่งเหมาะกับหนูอะ yes ตัวนี้นะก็เหมาะ ลองเอาไปลองนะจ๊ะ นี่เหมาะอีก อันนี้ก็เหมาะสำหรับลูก อันนี้ก็เหมาะลูก แม่อยากให้หนูลองใส่ซะบ้าง สวยดี อะ ไปลองดี ลองกันนะลูก ลองกัน อ่ะ นี่คือห้องเปลี่ยนชุดมั้ง เพราะมันอาจจะมีป้ายบอกมะ โอเคค่ะ อ่ะมา นิชามานี่สิตะกร้าเดี๋ยวทีก้าขึ้นมาวัดนะ อ่ะลูก เอานี้นะจ๊ะ อุ๊ย มีชุดนี้อีก เหมาะสำหรับแม่เลยนะเนี่ย ของหนูเอาลองด้วย โห ก็ได้ค่ะ ไปลองเลยนะลูก ชุดนี้ก็มี อยากลองจัง ลองเลยดีกว่า โอเค นี่ค่ะ สวยไหมเอ่ย ว้าว สวยมาก <laughs> ฮะเดี๋ยวพี่ไปลองชุดอื่นอีกนะ ชุดนี้ล่ะ ว้าว ว้าว สวยใช่ไหมคะ สวยจ้ะลูก น่ารัก โอเค พี่เปลี่ยนแล้วนะ ชุดนี้ล่ะ น่ารักมาก ว้าว ลูก สวยจัง ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อันเดิม เออไม่ใช่แล้วล่ะ นี่ล่ะคะ โอ้ แม่เลือกผิด เอิม อืมแม่กับทิก้าไม่ชอบอ่ะโอ้ ชุดสีเขียวนี้ไม่ใช้นะ นี่ล่ะคะ ว้าว ชุดลายสวยดีจังนะ เหมือนม้าเลย ม้าลาย ขอบคุณค่ะ อีกชุดหนึ่ง <laughs> ว้าว น่ารัก โอเคค่ะ อันนี้นะคะ คล้ายๆชุดสีชมพูเลย สวยจังลูก เออ ขอบคุณค่ะ แล้วนี้นะคะ ก็สวยนะ แล้วนี้คะ โอ้โห ชอบจัง ขอบคุณค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ สวย แม่ชอบ อ่า นั้นเอาไปหมดเลยนะ แล้วทั้งหมดจะกี่บาทเหรอคะแม่ อ่าไปเปลี่ยนชุดเหมือนเดิมก่อนนะลูกค่ะ อ้าว อือหือ เอาชุดพวกนี้ทีก้าไปลองได้แล้วนะลูก อ่ะเดี๋ยวแม่ยืนอยู่ตรงนี้ โอเค โอเคค่ะ เอาชุดทั้งหมดมาลองดูก่อนว่าชอบไหม โอเค หนึ่งแต่ด้าสวยมากคะ อ๋อ น่ารักเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ตัวจิ๋วเลย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่บ้าง ว้าว ชุดลายเหลือง ค่ะ ตอนนี้คะ ชุดลายเขียว ฮะ แล้วก็ชุดลายสตรอเบอรี่ อ๋อ ชุดตัวนี้น่ารักมาก อ่ะไปแปะให้ชุดเหมือนเดิมก่อนนะ โอเค ที่ต้องการมีสามชุดนะน้อง เอาอีกชุดหนึ่งไหม อ่ะลองงั้นน้อง ว้าตาดาโหเหมือนชุดคลุมเลย อ่าอ่าอ่าพี่ชอบ พี่ชอบ ซื้อซื้อซื้อ โอเคลูก ไป ใส่รถขน เอ้ย รถเข็น เอ้ย ถูกแล้ว ใส่รถเข็นไปให้หมด นิชาลูก เดี๋ยวกลับไปบ้านน่ะ นิเดี๋ยวแม่จะไปซักให้นะ แล้วนิชาใส่เลยนะพรุ่งนี้แม่เลือกให้ มา โอเคค่ะ จ่ายตังค์คิดตังค์ได้แล้ว ทำไมวันนี้ไม่มีคนเลยคะ เดี๋ยวก็มามั้งลูก แม่คิดว่า อุ๊ยแม่ ด้านนู้นมีอะไรอีกอะ หอกิฟเกิร์ฟแม่ลืมซื้อจะลูก ว้าวลูกลูกซื้อนะชอบไหนเอานั้นนะลูก ค่ะ ว้าวสองนี้สวยจังนี่ก็สวย ฮ่า อะไรดีนะ ว้าวนี้สวยจังเลย อยากได้อยากอยากได้ พี่อันนี้ได้ไหม แล้วก็นี้ ได้ใช้ด้วยกันนะน้อง พี่กระเป๋าด้วยซื้อให้แม่อันนึงให้พี่อันนึง แล้วหนูล่ะ ไม่ใช้ค่ะเราจะใช้กระเป๋า นี่ อ่ะขอบใจจ้ะน้องไป จ่ายตังคิดตังมา แม่คะของที่หนูอยากได้คือของพวกนี้อ่ะ ซื้อให้หน่อยนะ เอาได้สิลูกทำไมจะซื้อไม่ได้อะ ใส่ให้หมด แม่มีเครดิตแม่สามารถซื้อได้ทุกอย่าง ของที่หนูอยากได้แต่ว่าถ้าไม่แพงก็ดีกว่านะลูก <laughs> อันนี้ขอลองหน่อยสิ อยากลองเอา ได้เอาไปหมดเลยนะ โอเคค่ะ คิดตังค่ะ โห อีกแล้วเหรอคะของเยอะ เอิ่มได้ค่ะ เดี๋ยวคิดตังนะคะ ค่ะ เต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  ปวดฉี่จัง ปวดฉี่จัง ปวดอึ โอ้ยพี่บอกว่าถ้าปวดอึก็อย่าอั้น ไปเลย ถ้าไปบอกพี่ คง ไม่เป็นไรหรอก ไปไปไป อืม อืมอืมอืมตรงไหนดีนะ ห้องนี้ก็คงได้ อืม ทั้งหมดกี่บาทเหรอคะ เอิมใช้เครดิตค่ะ นี่ค่ะ เครดิตโอ้ย อ้ว โอเคค่ะไปกลับบ้าน นิชาบอกทิก้าให้หน่อยไปกลับบ้าน โอเคทิก้าฮะ ทิก้าหายอ่ะ นี่นะ โอเคใส่นะคะ ลูกเป็นไรไปบอกทิก้าให้มาหน่อยลูก แม่บอก ที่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  ทันไหม ทีก้าหายแม่แม่แม่ทีก้าหาย เฮ้ยลูกอย่าไปยุ่ง ทีก้าหายก็ช่างเขา เขาอาจจะเดินไปดูของก็ได้เดี๋ยวเขาก็กลับมาลูก แต่แต่น้องนะคะน้องหายนะ ไม่ใช่สิ่งของหายนะคะแม่ โอ้ยช่างมันเถอะลูกแต่น้องก็กลับมา โอ้ยทิก้าทิก้า ทิก้า ทิก้า เธอเป็นอะไร ใช่ <laughs> ทีก้าทีก้า ทีก้า อ้าวทีก้าทีก้า ทีทีทีก้ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ปวดอึก็เลยมาอึ โอ้โหพี่หาหนูตั้งนาน พี่ หาอยู่ตั้งนานแล้วว่าอ๋อ แค่เดินไปอึ ก็พี่บอกว่าถ้าปวดก็อย่าอ่านก็รีบวิ่ง โอ้พี่บอกไงว่าต้องบอกพี่ก่อนไป เหรอคะ เดี๋ยวหลงขึ้นมาทำไงอ่ะอ่ะอ่ะ อุจจาระให้เสร็จสับโอเคค่ะ โอเค เปิดเปิดเปิด มาแล้วค่ะ ล้างมือจ้ะ โอเค ละลาสมาสมา นิชาลูกกลับบ้านได้แล้วนะ ฮะเก็บของกัน จิ ของกันจิ โอเค นิชาทิก้า ทิก้านิชาลูกลูก ทิก้านิชาหายทิก้านิชาหายลูกลูก ลูก ลูก แม่คะทำไมเหรอคะ ใช่ทำไมแม่ต้องโวยวาย โอ้แม่เจอหนูแล้วไปไหนมาเนี่ยทำไมไม่บอกแม่ก่อน ก็ทีก้าปวดอุจจาระน้องก็เลยไปคนเดียวค่ะหนูก็หาน้องไม่เจอหนูก็เลยมาหาที่ห้องน้ำเจอค่ะ แม่ก็เดินมาหาตั้งนานก็มาเจออยู่ตรงนี้เหมือนกันลูกโอ้ ที่หลังอย่าไปไหนอีกนะเอามามามากลับบ้าน โอเคค่ะ บอกแล้วนะลูกต้องให้เตือนหลายรอบ แม่ไปสิคะ <laughs> อืม กี่โมงแล้วนะ ไปดูนาฬิกาหน่อยสิ ฮะ หมดเวลาแล้วเหรอสงสัยฉันต้องบอกนิชา นิชานิชา อะไรพี่ชา ตอนนี้มันหมดเวลาแล้วนะเธอบ๊ายบายได้แล้ว โอเคค่ะนั้นก็ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย บาย ลูกเร็วๆกลับบ้านแม่หนักชุดหนู เอิมได้ค่ะได้ค่ะ อ้าวแม่ไม่ได้บอกว่าให้ไปก่อนเอ้ยไปพร้อมกันสิหนักก็หนัก เออไม่เป็นไรค่ะ เอิมคุณแม่ไปก่อนได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูช่วยเออไม่ต้องหรอกจ้าน้องวิหนูวิชา เดี๋ยวเดี๋ยวแม่รีบกลับ เออเหมือนเขาจะกลับแล้วเนาะ นี่เพื่อนมาเมากันต่อ เยโอเยโอเยฮู ใช่ แอบเมาแทนนิชา มามา <laughs> อืมบายค่ะ